ครับก็6ปีแล้วครับที่เซ็นทรัลครับผมแล้วปีนี้บ้างกับครับดาวดิ้งตั้งแต่ปีที่ Happy New Year นะครับทุกคนคอนเซ็ปต์วันนี้คือ tribute to love ครับผมบอกว่าให้คนรักกันนะครับแล้วก็เป็นปีที่6แล้วที่ได้มาเซ็นทรัลโบว์เออเธอรู้สึกไงก็รู้สึกรู้สึกดีครับแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นอ่าสิ่งที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วนะว่าว่าทุกๆคราดาวเราจะมาอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยปีนี้ อ่าผมกับพีพีก็26จะ27กันแล้วก็เป็นอยู่ที่นี่กันมาตั้งแต่20นะครับตั้งแต่20 21ก็ดีใจที่ได้มาเซนทรัลเวิล์ทุกครั้งแล้วก็แล้วก็ที่นี่ก็เป็นบรรยากาศเงาเขาดาวที่ดีที่สุดสำหรับเราตลอดครับบรรยากาศมันเปลี่ยนไปไหมหกปีเจ็ดปีที่ผ่านมาครับบรรยากาศก็เหมือนเดิมนะหนูว่าก็ทุกคนก็น่ารักเหมือนเดิมพีม่ทุกคนเราก็เจอกันมา6ปีแล้วแล้วก็ทางเซ็นทรัลเวิลด์ก็น่ารักเหมือนเดิมที่เปลี่ยนไปอาจจะเป็นแบบอ่าในส่วนของความอลังการความยิ่่งใหญขึ้นททุุกกปปีี อย่าง,งที่ว่าผมถากกาแฟเอฟฟิใช้ครับผมใช่เพราะผมว่าในแต่ละปีเขาก็จะมีธีมหรือว่ามีแบบคอนเซปต,ต์ในการเฉลมิมฉลองกันเข้าปีใหม่แตกต่างกันไปอะไรเงี้ยถึงแล้บางปีก็โควิดบ้างอะไรบ้างเจอเรื่องนี้ส่วนปีนี้ก็เป็นเรื่องของความรักก็สวยงามครับผมกินชูเป็นวีดีวันนี้หน่อยครับเป็นไงบ้างกับชูเป็นวีดีวันนี้ก็ดีดีครับดีครับก็รู้สึกว่าทุกๆปีท,ที่ที่เรามีโอกาสได้มาข,ขึ้นที่เซน็นทรัลเวิลดอะไรเงี้ยเราก็จะพยายาม เตรียมโชว์พิเศษเตรียมแบบเพลงพิเศษมาสําหรับวันพิเศษพิเศษก้าวข้ามปีใหม่ด้วยบรรยากาศที่ดีอะไรเงี้ยปีนี้ก็ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ที่เราได้ร้องเพลงที่ที่เราไม่เคยร้องมาก่อนอะไรเงี้ยทั้งอ่าของพี่ๆเดี่ยวด้วยของผมเดี่ยวด้วยแล้วก็ที่มาร้องด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยครับเพลงคู่เป็นไงครับพี่เพลงคู่ละ่ะเพลงคู่เป็นไงบ้างเพลงคู่อ่หัวใจผูกกันก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้ร้องคู่กันครับแล้วก็เอ่อพออยู่ในบรรยากาศโมเมนต์ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบก็ซาบซึ้งใครเลือกเพลงนี้ ช่วยกันเลือกครับผมช่วยกันเลือกช่วยกันเลือกครับใช่มุมนู้นมันเป็นยังไงบ้างครับนานแล้วห่างก,กันารร้องคูกัน,กน,านนานมากนานครับนานนานเลยเนี่ยแล้วก็ผมว่าอนานแล้วนานแล้วจริงๆเพราะว่าไม่ได้ร้องคู่กันนานแล้วแล้วก็แล,แล้วก็ผมว่าผมว่ามันเป็นมันเป็นเพลงที่ที่เหมาะกับบรรยากาศแหละหมายถึงว่าในในช่วงของการที่เราจะมา tribute to love ร่วมกันก้าวข้ามปีไปด้วยกันเลยเงี้ยเราก็เหมือนกับว่าเลือกเพลงที่ ความหมายดีๆแล้วก็ร้องด้วยความรู้สึกดีๆครับรรผม,ก,มก็หรถไฟผูกกันก็ถือว่าเป็นเพลงว่าคือเรืเคยด้ยนกันแบอกว่านานมากนะครับผมบก็เป็นคนแบบทิวกินบอกเป็นความหมายดีๆอะไรอย่างนี้แล้วก็พออยู่ในบรรยากาศดีๆขับคอนเซ็ปต์ทิวทินเลิฟด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเอาปิดไฟไล,ไล่เลยนี่น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ครับแอปพีนิวเยียแอปพีนิวเยียพีนิวเยียนะฮะครับดีแคบ ที่พีกต้องติ่นกับบีในปีที่ผ่านมาเนาะพี่อาบ้างขการทำงานด้วยกันก็ปีนี้ใช่ไหมครับปีนี้ก็ค่อนข้างเป็นปีที่คือปีที่แล้วรู้สึกว่าเหนื่อยแต่ปีนี้รู้สึกว่าเหนื่อยคนละแบบอะไรเงี้ยครับผมปีนี้ส่วนใหญ่ของปีก็จะเป็นโชว์เป็นคอนเสิร์ตมากกว่าก็มีสาวรอนเสิร์ตปีกแล้วตอนนี้เราก้าวเข้าสู่ปีใหม่แล้วปีนี้หรอปีนี้สิบคอนเสิร์ตอ่าเฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวปีนี้ใช่ไหมครับก็เพิ่งประกาศไปจะมี แานซายค,ครับผมสามเมืองครับที่ประเทศจีนแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีปล่อยอัลบั้มออกมาครับอันนี้คือแผนสําหรับครึ่งปีแรกครับแล้วก็ปีที่ผ่านมาก็อย่างที่บอกไลยก็คือ3คอนเสิร์ตแล้วก็เป็นคอนเสิร์ตเบดดิ้งด้วยคู่การมีหนังเรื่องซองนายแต่งตัด้วยแล้วก็เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวที่มาเกาแล้วก็ที่เมืองไทยด้วยครับก็ถือว่าโอเคเหนื่อยแต่ก็สนุกปีลปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างอยกลก็ปีปีที่ผ่านมาก็จริงๆก็ ืว่าเป็นปีที่ที่ดีครับเป็นปีที่ดีแล้วก็แล้วก็ลวกหลักๆก,ก็นี่แหละคล้ายๆกันแต่ว่าอาจจะน้อยกเขาเพราะเขาเขามีคอนเดียวด้วยเขาไปทัวร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็มีอ่าซ่องแด่งตางผีแล้วก็แล้วก็ The เดอะวีด i ิ้งคอนเสิรอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมจริงๆแล้วอ่าปีแล้วผมไปใช้เวลากับการเรียนมากกว่าเลยงี้ยแล้วก็แล้วก็เพิ่งเพิ่งจบเลย,เยครับก็รู้สึกว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่ท S <S เหมือนเราได้ออกจากแพทเทิร์นเลยเงี้ยเหมือนก็ว่าทํางานมาหลายปีหลายปีหลายปีแล้วก็พัฒนาตัวเองมาในในในสายของการทํางานอะไรเงี้ยครับส่วนปีแล้วเราก็มีโอกาสได้กลับไปสู่โลกของการศึกษาบ้างแล้วก็ได้ไปเรียนรู้อีกแบบหนึ่งไปได้ไปได้ประสบการณชีวิตอีกแบบหนึ่งไปเจอกลุ่มคนในหม่ๆอยู่ในสังคมใ,ใหม่อะไรเงี้ยผมว่ามันก็มันก็อินสปายแล้วก็เป็นเป็นเป็นอีกปีหนึ่งที่ได้พัฒนาตัวเองแบบในรูปแบบที่ที่มีความสุขมากแต่มีผลงานหลายชิ้นที่ปล่อยออกมาเหมือนกัน อ่าใช่ใช่ใช่ครับก็มีเพลงจากสองแดงแตกผีที่ที่เราทําด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีออกซิงเกิลแล้วก็ปิดอลบั้มด้วยครับปิดอลบั้มด้วยแต่ปีนี้ต่างหากล่ะเออปีนี้เนี่ยเพราะว่าผมจะมีคอนเสิร์ตเดียวนะครับในอ่าไม่จัดมาหลายปีแล้วนะครับก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากแล้วก็ยิงๆงก็เริ่มเริ่มซ้อมแล้วแล้วก็จากปีนี้เป็นต้นไปก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่โฟกัส ยาวไปจนถึงคอนเสิร์ตเลยครับอย่างเดียวเลยมีแฟนชายมีแฟนชายับผมแล้วก็มี่ป๋ออะไรงานคู่จะมีอีกไหมครับงานคู่จะมีอีกไหมแล้วคูอยากดูผลงานการแสดงการแสดงคู่เหรอเดี๋ยวว่าจะแสดงคู่เลยครับแสดงจะเดี่ยวจะคู่ตอนนี้ยังไม่มีแล้วหาเวลร้ายได้ก่อนก็ถ้ามีโอกาสก็จะมีเนาะถ้ามีโอกาสที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเข้ามา เอาหวังเหรอฮะหวังเยอะก็ผิดหวังเยอะนะฮะ<า>ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังอ,<า> <laughs> อย่าเป็นเอาหวังนะฮะมาปีนี้แล้วอวยพรให้กันหน่อยพี่ดีทำงานมาด้วยกันกูจิตมาหปีแล้วเนาะก็ทํางานด้วยกันมาทํางานจริงๆน่าจะเจ็ดปีเนาะ <laughs> อยู่ด้วยกันมาก็น่าจะมันเกือบสิบปีแล้วครับน่าจะปีที่สิบละปีนี้พอดีก็จริงๆก็พี่รู้สึกว่าพี่ดีใจเขาทุกในในทุกๆก้าวนะครับกรู้สึกเต็ปที่ว่าทำงานมาเลยแล้วก็จริงๆบิวกิ้นก็ บิลกินเก่งอยู่แล้วบิลกินก็อยากให้ทุกคนเห็นเลยก็ขอให้ทุกุการทํางานอะไรเงรี้ยมีความสุขมากๆแล้วก็จริงๆพี่ว่าทุกๆคนรอบตัวอะไรเงรี้ยเขาก็พร้อมส่พอร์ตบิลกินเสมอแล้วก็ดีใจมากๆที่ที่ได้มีโอกาสได้มารู้จักกันแล้วก็ได้ทํางานด้วยกันรับผ่อนรับผ่อนครับรับผ่อน <สา S 2> ครับรก็ สำหรับปีสมงพันที่บกก็ขอให้พีพีมีแต่งานที่ดีๆเข้ามามีแต่เรื่องราวที่ดีๆเข้ามาครับผมแล้วก็ขอให้เรื่องเงินทองไม่ต้องพูดอยู่แล้วเขาอู้ฟู่ร่ำรวย <c oughs> ขอให้แบบสุขภาพแข็งแรงแล้วกันเ <c oughs> พราะว่าเพราะว่าผมว่า,วาก็การไม่มีโรคภัยเป็นลาบันประเสริฐนะครับผมแล้วก็ขอให้ได้ทำงานที่อยากทำอยู่รายล้อมไปด้วยคนรักแล้วก็แล้วก็ขอให้ มีความสุขมากแล้วกันผมว่าผมว่าแค่มีความสุขก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็ขอให้ได้ทำได้เจอได้มีได้ทุกอย่างอย่างที่อยากจะมีแล้วก็คิดว่าพีพีเขาก็เป็นคนที่เก่งมากแล้วเหมือนกันหนึ่งปีที่แล้วหรือที่ผ่านมาเขาก็ทำอะไรมามากมายแล้วก็ประสบความสำเร็จมามากมายนะครับผมทั้งพีพีแล้วคนรอบตัวพีพีเพื่อนครอบครัวตัวผมเองแล้วก็หลายๆคนอ่างเงี้ยเราก็เราก็คิดว่าเรามองไปที่เขาแล้วเราก็รู้สึก ดีใจกับทุกๆความสำเร็จของเขาอยู่เรื่อยแล้วก็แล้วก็แล้วก็รอเชียร์อยู่ตลอดครับผมก็แฟนๆหน่อยที่ใหม่แล้วก็สำ<อ>หรับปีส0 1 6นี่นี้ก็จริงๆก็คล้ายๆกับที่วพอวยพรีพีนะเพราะว่าเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนมีความสุขมากแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้ปีนี้เป็นปีที่ทุกๆคนมีช่วงเวลาที่ดีมากขึ้นกับป,ปีที่แล้วมี คนดีๆยูนรอบตัวมากขึ้นกว่าปีที่แล้วมีโอกาสดีๆมีเอ้นี่ผมเป็นผู้ว่าหรือเปล่าเนี่ยหรืออะไร <c oughs> ตอไก็มีความมีโอกาสที่ดี <c oughs> โ้ตายลมีความรักที่ดี <c oughs> แล้วก็คิดหวังอะไรก็ขอให้สมปรารถนาครับผม <c oughs> แล้วก็ปีหน้าปีใหม่ก็เป็นปีแบบว่า <c oughs> แห่งการเริ่มต้นใหม่ก็อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไปแล้วก็เริ่มใหม่ขอให้อวังทุกคนสมหวังครับผมนะคะอวัง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพระพี่นิวเยคับทุกคน a ร p พี่นิวเยค้ระพี่นิวเยคับ